เดี๋ยว ได้เห็นมันทำงานกันหน่อย
นะพี่
มีโอกาส ใช้ 44 ได้ครับ
ก็ประมาณช่วงนั้นนะครับพี่คือคำสั่งมาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้รถมา ครับ
โอเคครับ
ใช่
ธรรมดาเลย
ธรรมดาเนี่ย แต่ว่าในนั้นเนื้อความอ้าง
ใช่มาตรา44
ขอดูว่าเนี่ยทางป้าเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่า พอสอบถามลูกป้าแล้วเนี่ยสอบถามป้าเนี่ยได้ความว่าลูกป้ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ทั้งคืนจะมาพูดได้เลยทั้งคืน
ไปขอเอกสาร
ที่ เราคงเดินทางมามอบตัวแน่นอน ดูลักษณะแล้ว เช็คเอาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเคโอเค
แล้วตอนนี้เขาก็โทรหาเจ้าของ
อพาร์ตเมนต์
ใช่เขาไม่รับด้วยนะ
นี้ฟ้องเจ้าของตึกกลับได้
ฟ้องได้เลยฟ้องเลย
ใช่เขาไม่รับนะคะ
อย่าฟ้องผมนะฟ้องผมก็ถึงนะ
รายละเอียดที่อยู่ในสมุดนั่นน่ะในสมุดจดอ่ะเป็นสมุดจดเป็นภาษา
วันนาเองก็จะมีเพื่อนต่างจังหวัดเยอะเพราะว่าไปทำงานเขาอยู่ร้านข้าวบ้างวันนาแล้วก็อยู่โรงแรมก็จะมีเด็กต่างจังหวัดไปทำงานเยอะแถว
ที่ไหนโรงแรมไหนอ๋อโรงแรมข้างบน
เจน
ไม่ได้ใช่พูดอาหรับไม่ได้
ใช่แค่อ่านออกเขียนได้เหมือนอ่าน
แสดงว่าสมุดเล่มนั้นเป็นของใคร
คำพีอันก่อนทั้งเล่มอ่านได้แต่ไม่ได้
ก็แสดงว่าวัน
ก็เลยอ่านไม่ถูก
ไม่ภาษาอาหรับอันนี้มันไม่มีสระไม่ใช่เหรอ
มันจะมีทั้งแบบไม่มีแล้วก็ทั้งแบบ
ถ้าคนชำนาญไม่ใส่สระก็อ่านได้แต่พวกหนูอ่านเฉพาะคนอ่านได้
ภาษาวีภาษาวีวีแล้ววี
ช่วยเขามา